จังหวัดสมุทรปราการจัดงานแถลงข่าวท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ย้อนรอยเล่าขานวิกฤตการณ์ รศ.หนึ่งร้อยสิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณป้อมผีเสื้อสมุทร อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสุภมิตร ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นาวาเอกสุรศักดิ์ กิ่มบางยาง ผู้บังคับป้อมพระจุลจอมเกล้า ฐานทัพเรือกรุงเทพ นางสาวจันยารักษ์สาธิตกิจ การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรปราการ นางสาววัฒนจิต บุรณเทพ รองผู้อำนวยการสำนักงานททท.สำนักงานฉะเชิงเทราและนายชัย อรุณานนท์ชัย ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกันแถลงข่าวท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ย้อนรอยเล่าขานวิกฤตการณ์ รศ.หนึ่งร้อยสิบสอง ณ บริเวณป้อมผีเสื้อสมุทร อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรปราการเป็นหน่วยงานรับผิดชอบ โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานททท.สำนักงานฉะเชิงเทรา และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ทั้งนี้จังหวัดสมุทรปราการได้มุ่งเน้นกิจกรรมเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของจังหวัดสมุทรปราการ โดยใช้สถานที่ป้อมผีเสื้อสมุทรสังกัดกองทัพเรือเป็นสถานที่จัดกิจกรรม เนื่องจากมีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ในยุค รศ.หนึ่งร้อยสิบสอง และเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทำให้สยามประเทศรอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของชาติมหาอำนาจตะวันตก รวมทั้งรำลึกถึงวีรกรรมของทหารกล้าที่ได้สละชีพเพื่อป้องกันอริราชจากผู้รุกรานในสภาวะที่ประเทศมีความเสียเปรียบในอาวุธและยุทโธปกรณ์อย่างสิ้นเชิง โดยภายในงานนะคะได้มีการจัดนิทรรศการมหกรรมย้อนรอยเล่าขานวิกฤตการณ์ รศ.หนึ่งร้อยสิบสอง การแสดงศิลปวัฒนธรรม การแสดงแสงสีเสียง ตลาดย้อนยุคโบราณ ร้านอาหาร สินค้าโอท็อป สินค้าประชารัฐ และสินค้าของดีเมืองสมุทรปราการ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก เริ่มตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ บริเวณป้อมผีเสื้อสมุทร อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ โดยบรรยากาศก่อนการแถลงข่าวท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ย้อนรอยเล่าขานวิกฤตการณ์ รศ.หนึ่งร้อยสิบสอง นายสุภมิตร ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ในฐานะคณะกรรมการจัดกิจกรรม และแขกผู้มีเกียรติ ร่วมกันสักการะบูชาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ณ บริเวณศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ ก่อนโดยสารทางเรือมายังบริเวณป้อมผีเสื้อสมุทร ร่วมสักการะบูชาพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ศาลตายาย และพระแม่อุมาหรือปาราวตี เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
รศ.หนึ่งร้อยสิบสองนะคะซึ่งเป็นเหตุการณ์ในเรื่องของการที่ ยุค สมัยรัชกาลที่ห้าในการที่เราจะป้องกันประเทศด้วยป้อมปราการปืนนะคะที่เรามีสร้างตั้งแต่ในสมัยยุครัชกาลที่สองนะคะก็ได้ใช้ในยุครัชกาลที่ห้าในการป้องกันข้าศึกที่มาจากน่านน้ำอ่าวไทยนะคะอันนี้ก็ อาคารที่เห็นทั้งหมดนะคะรวมทั้งป้อมปืนเนี่ยของจริงทั้งหมดนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ที่ที่เราไม่ต้องปรุงแต่งใดๆนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะเห็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ได้ภายในบริเวณสถานที่นี้จริงนะคะแล้วก็ในการจัดงานเนี่ยเราก็จะมีการจำลองเหตุการณ์ในนั้นด้วยนะคะวันนี้นะคะการแถลงข่าวก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านสุภมิตรชินศรีนะคะท่านมาเป็นประธานในการแถลงข่าวนะคะแล้วก็มีในส่วนของผู้บัญชาการป้อมพระจุลจอมเกล้านะคะซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่มาร่วมแถลงข่าวรวมทั้งภาครัฐและภาคเอกชนรวมทั้งหน่วยงานที่บูรณาการให้เกิดการจัดงานในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีวันนี้เราก็แต่งกายจำลองให้เห็นว่าในยุครัชกาลที่ห้าท่านมีการแต่งกายอย่างไรแล้วก็ในวันงานนะคะ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม เนี่ยเราก็จะ มีตลาดย้อนยุคให้นั้นก็ท่านนักท่องเที่ยวที่สนใจอยากแต่งกายย้อนยุคนะคะก็แต่งกายมาเที่ยวงานนะคะมาถ่ายรูปสวยๆในงานนะคะได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะและที่สำคัญก็คือ จะมีชุดไว้ให้สำหรับในเรื่องของการเช่าราคาย่อมเยานะคะบริการในสถานที่แห่งนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของ นอกจากจะเป็นสินค้าโอท็อปสินค้าต่างๆที่จำหน่ายในงานของดีของจังหวัดสมุทรปราการแล้วเนี่ย ก็ได้มีในส่วนของสาธารณสุขนะคะก็มาในเรื่องของให้ความรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยนะคะซึ่งขณะนี้ก็เป็น เรื่องที่โด่งดังมากในในละครไทยนะเราก็จะมีในเรื่องของแพทย์แผนไทยเข้ามาให้บริการให้ความรู้ด้วยนะอันนี้ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะในจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในบริเวณสถานที่นี้หรือใครไม่มีโปรแกรมไปไหนในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะการเดินทางเนี่ยเราเดินทางมาได้ด้วยทางรถและทางเรือนะคะทางเรืออันนี้ต้องขึ้นกับสภาพน้ำนิดหนึ่งแต่ว่าในช่วงหกโมงเย็นการแสดงแสงสีเสียงเนี่ยเราจะมีเรือบริการฟรีนะคะบริเวณที่ท่าเรือศาลากลางจังหวัดนะคะก็สามารถที่จะขึ้นเรือแล้วก็ข้ามฝั่งมาที่นี่ได้นะคะก็มาชมแสงสีเสียงแล้วก็ จะมีเรือพากลับในสถานที่เดิมนะคะอันนี้ก็หรือว่าท่านจะใช้เรือโดยสารที่มีบริการข้ามฟากอยู่แล้วก็ได้นะคะหรือท่านที่มาเรือไม่สะดวกจะมารถก็ได้นะคะก็จะเดินข้ามในส่วนของ ป่าชายเลนมานิดนึงก็ชมธรรมชาติมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆออกกำลังกายนะคะ นะคะเข้า การเดินทางเนี่ยจะเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ต้องตั้งใจมาด้วยนะคะเพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะคะมีทั้งทางทางทางรถแต่ว่ารถอาจจะเข้าไม่ถึงต้องใช้เรือแล้วก็เดินบางส่วนนะคะแต่ว่าพอเข้ามาข้างในแล้วท่านจะว้าวเลยนะคะสำหรับการจัดงาน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นี้ เป็นงานครั้งแรกของจังหวัดสมุทรปราการที่จัดงานแบบนี้นะคะก็มามาเที่ยวกันนะคะแล้วก็มาให้ให้กำลังใจ พ่อแม่ พี่น้องพ่อค้าแม่ขายที่จะมาขายของในงานนะคะเราก็มีให้ขายของบริการนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะคะรายได้ก็คือเป็นเป็นเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดสมุทรปราการโดยที่เราไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายใดๆในในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะก็ให้มาค้าขายกันแล้วก็มีรายได้นะคะในการกระตุ้นเศรษฐกิจของด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะคะก็จะได้เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่นักท่องเที่ยวห้ามพลาดในการที่จะเดินทางมาในจังหวัดสมุทรปราการค่ะ